สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สามร้อยเก้าสิบหก ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีพระเครื่องนะคะมาแบ่งปันหลากหลายรายการเหมือนเดิมเลยนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่ สามร้อย บาทราคาเดิมกันเลยนะคะ ก็ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหน แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ น้องฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่องค์นี้เลยนะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหน แจ้งปิดหมายเลขรายการนั้นให้กับน้องได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้รายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นพระ เหรียญจอบนะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงิน องค์นี้รายการที่สองนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ พระคุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ด้านหลังนะคะจะมีฝังพระ ทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เขียนวัดระหารไร่ระยองนะคะ หลวงปู่ทิมรายการที่สามนะคะ พระคุณแผนหลวงปู่ทิมรายการที่สามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จรายการที่สี่นะคะ ลองส่องเนื้อผิวให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ชอบใจถูกใจเนื้อผิวไหนพิมพ์ไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการองค์นั้นให้กับน้องได้เลยนะคะ สามารถนะคะ สามารถแอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ ถ้าดูแล้วไม่ชัดหรือว่าดูแล้ว ดูไม่ทันนะคะ สามารถแอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านะคะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะท้าวเวสสุวรรณนะคะองค์นี้รายการที่ห้านะคะหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนะคะเป็นเหรียญรัชกาลที่ห้านะคะเหรียญหนึ่งบาทนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่หกนะคะเป็นช้างสามเสียนนะคะมีมงกุฎนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะรายการที่เจ็ดนะคะเป็นพระ คุณแผนนะคะเป็นพระคุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะองค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆชัดๆกันแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะบางรายการอาจมีซ้ำกับ อี พี ที่ผ่านมานะคะก็เหมือนเป็นการอัปเดตนะคะพี่ๆอัปเดตองค์ที่ยังมีอยู่นะคะก็ลองเลือกรับดูรับชมกันอีกสักรอบนะคะเพื่อรอบที่แล้วส่องแล้วดูไม่ชัดรอบนี้อาจจะส่องขึ้นมาดูชัดกว่าเดิมนะคะพี่ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะพระสมเด็จรายการที่แปดนะคะเนื้อผิวแตกรายงาแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะด้านหลังนะคะมีตัวภาษาจีนนะคะองค์นี้ด้านหลังมีตัวโค้ดภาษาจีนแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะวัดเขาบันไดอิฐนะคะองค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะด้านหลังนะคะเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะมีตัวเลขด้านในเขียนว่าเก้าสิบหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะต่อไปรายการที่สิบนะคะรายการที่สิบนะคะเป็นหลวงปู่สุขนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะเป็นแบบว่าพิมพ์ยาวแบบนี้เลยนะคะมียาวทั้งหมดหกองค์เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะเดี๋ยวส่องให้ดูใกล้ๆชัดๆกันนะคะ ส่องให้ดูให้ชมใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะรายการที่สิบเอ็ดนะคะเป็นหลวงปู่มหาตุ้มนะคะ ชื่อหลวงปู่มหาตุ้มนะคะองค์นี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหลวงพ่อไปรายการที่สิบสองนะคะ เป็นรูปทรงเสมานะคะ เป็นรูปทรงเสมานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ เหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะ เหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสามนะคะ ชื่อรุ่นเศรษฐีเก้าเก้ารวยรวยรวยนะคะ หลวงพ่อพัดนะคะ เป็นเหรียญทรงเสมาไตรมาสนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อจงนะคะ เหรียญหลวงพ่อจงนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ องค์นี้เป็นทรงเสมานะคะ ไม่ตัดปีก เขียนที่ระลึกหลวงพ่อจงนะคะ ปีพศสองสี่แปดห้าถึงพศสองห้าหกศูนย์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อคงบางกระพร้อมนะคะ เป็นหลวงพ่อคงบางกระพร้อมนะคะ อายุเจ็ดสิบเจ็ดปี ปีพศสองสี่แปดสี่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ ศิษย์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อนะคะ ลาภผลพูนทวีนะ องค์นี้รายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ เป็นหลวงพ่อไปรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ หลวงพ่อไปรูปทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะ ปีพศสองสี่เจ็ดแปดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีหน้ามีตานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ส่องให้ดูเนื้อมวลสารที่องค์พระกันเลยนะคะ องค์นี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เนื้อผิวมีรอยแตกลายงานะคะพี่นะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ สองร้อยบาททุกรายการ ปิดคู่ที่สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตารายการที่สิบแปดเขียนหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีมีเส้นเกษานะคะ องค์นี้มีเส้นเกษานะคะ เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะ เหรียญหลวงพ่อทองมารายการที่สิบเก้านะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันใกล้ๆเลยนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันใกล้ๆเลยนะคะ หลวงพ่อทองมานะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเป็นพระพรหมสีหน้ามีรอยจานนะคะ เป็นเหรียญพระพรหมสีหน้ามีรอยจานนะคะ ซูมส่องให้ดูใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ ซูมส่องให้ดูใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการนะคะ ขอดูภาพนะคะ อาจจะมีส่งช้าบ้างเร็วบ้างนะคะ แล้วแต่ว่าแม่ค้าอยู่กับพระหรือเปล่านะ บางครั้งอาจจะขับรถไปไหนอะไรอย่างนี้นะคะพี่นะ ก็อาจจะมีช้าบ้างนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปทรงกลมนะคะ เหรียญหลวงพ่อไปทรงกลมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ปีสองห้า สองสี่เจ็ดแปดนะคะ เหรียญทรงกลมหลวงพ่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเขานะคะ เหรียญหลวงพ่อเขานะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ วัดหนองขาม อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ด้านหลังเป็นหลวงพ่อแซแบบนี้เลยนะคะ เหรียญเก่าๆแบบนี้นะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญรุ่นอายุยืนนะคะ เหรียญรุ่นอายุยืนหลวงพ่อคูณรุ่นพิเศษนะคะ ปีสองห้าห้าสามนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อผิวสวยๆนะคะ เนื้อผิวสวยๆนะคะ อาจผ่านการใช้งานนะคะ หรือว่าเก็บจนมันขึ้นเขียวหรือยังไงนะคะ เหรียญนะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกอายุครบแปดรอบนะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ ครบแปดรอบหลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระนางพญานะคะเป็นพระนางพญารายการที่ยี่สิบหกนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เนื้อผิวแห้งๆเลยนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตานะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ วัดโพสีสะอาด รุ่นปลดหนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นเหมือนพระคงนะคะ เป็นเหมือนพระคงเลยนะคะ รูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ เป็นกุมารนะคะ กุมารกวักสองมือนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบนะคะ กุมารกวักสองมือรายการที่สามสิบนะคะ น่าจะเป็นหลวงพ่อเต๋นะคะ น่าจะเป็นหลวงพ่อเต๋นะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่สุขนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ พระสมเด็จนะคะ มีพญาครุฑแบกแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลายืนนะคะ ใส่กรอบไมคอนสีทองสวยๆแบบนี้พร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ กฐินรุ่นแรกธรรมอุทยานสองห้าหกหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสามนะคะ ชื่อรุ่นชนะโจรปีสองห้าห้าหกนะคะ ชื่อรุ่นชนะโจรปีสองห้าห้าหกนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพผิวรุ้งนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพผิวรุ้งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ ปกโพผิวรุ้งแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังมีตัวยันนะคะ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมา ปีพศสองห้าสองหนึ่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ องค์นี้ปีพศสอง สี่หนึ่งเก้า นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบหก นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบหก นะคะ เป็นเหรียญทรงระฆังนะคะ เหรียญที่ระลึกหลวงปู่สุขนะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบเจ็ด นะคะ รายการที่ สามสิบเจ็ด นะคะ เป็นพระหลวงพ่อกวยนะคะ พระคุณพระคุณเจ้าหลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังเขียนอาจาริยนุสติอนุสรณ์นะคะ หลวงพ่อกวย รายการที่ สามสิบเจ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบแปด นะคะ มีรูปหล่อหลวงพ่อกวยด้วยนะคะ อันนี้น่าสวยมากเลยนะคะ เพิ่งโดนตีกลับมาเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ สามสิบแปด นะคะ รายการที่ สามสิบแปด นะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้นะคะ เขียนวัดโคสิตารามด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบแปด นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบเก้า นะคะ เป็นหลวงพ่อ อ่าเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ องค์นี้รายการที่ สามสิบเก้า นะคะ เหรียญเจ้าสัวรายการที่ สามสิบเก้า นะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ สามสิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบ นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จรายการที่ สี่สิบ นะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบ นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบ นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ รายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีเนื้อมวลสารนะคะ มีเนื้อโรยเนื้อมวลสารแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสอง นะคะ รายการที่ สี่สิบสอง เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหลวงพ่อไปรายการที่ สี่สิบสอง นะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังเขียนที่ระลึก สองสี่เจ็ดแปด นะคะ ด้านหลังเขียนที่ระลึก สองสี่เจ็ดแปด นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบสอง นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสาม นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบสาม นะคะ ส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ ด้านหลังมีตัวโค้ดภาษาจีนนะคะ ด้านหลังมีตัวภาษาจีนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบสาม นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ เป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์หนูนะคะ วัดทุ่งแหลม อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธงแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ เป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือนนะคะ เป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบห้า ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ ส่วนเนื้อผิวออกสีดำๆมีคราบปิดทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบหก นะคะ รายการที่ สี่สิบหก เป็นเหรียญหลวงปู่เหรียญนะคะ ถาวโร เหรียญหลวงปู่เหรียญถาวโรที่ระลึกสร้างกำแพงวัดบางละหง รุ่นชนะมารแปดทิศนะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ศิลานะคะ ล็อกเก็ตหลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันปี สองสี่หกเก้า นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ เป็นน่าจะเป็นเหรียญเลื่อนนะคะ เลื่อนสมณศักดิ์ปี หนึ่งแปด นะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการที่ ห้าสิบ นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้รายการที่ ห้าสิบ นะคะ เป็นเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ห้าสิบ นะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ห้าสิบ รายการนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถโทรปิดกับน้องได้เลยนะคะ หรือว่าจะขอรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาขอได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ